คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดเนี่ยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับยังมีฟุตบอลโปรแกรมต่างประเทศเนี่ยให้เราได้ติดตามกันหลายคู่เลยอ่าไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาสเปนอิตาลีแม้กระทั่งฟุตบอลไทยลีกของเราเนี่ยก็มีให้เราได้ลุ้นให้เราได้เชียร์กันจุใจกันอีกเช่นเคย สำหรับก่อนที่เราฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์ไลฟ์กันด้วยผลงานเมื่อวานเนี่ยเรียกว่าโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับเมื่อวานสองตัวหน้าช่องเรียกได้ว่ามาครบขึ้นบินกันเต็มๆไปเลยสำหรับสองตัวหน้าช่องยังไม่พอเท่านี้ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโครงการฟุตบอลไทยลีกตั้งแต่เย็นเนี่ยก็แตกกันไปที่เรียบร้อยแล้วยังไม่พอเท่านั้นครับช่วงเย็นนะครับห้าตัวชัวร์ฟุตบอลยุโรปช่วงดึกๆนะครับห้าตัวชัวร์ยุโรปเนี่ยเข้าไปถึงสี่หลุดตัวสุดท้ายตัวเดียวปารีสแซงต์แชร์แมงเสียดายมากๆอุตส่าห์นำไว้นะครับ <laughs> แต่ไม่สามารถเอาชนะได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้นะครับ จัดให้ไฉไลกว่าเดิมแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้บทวิเคราะห์เพิ่มเติมหรือรับแนวทางเนี่ยชุดเต็มโครงการเต็มนะครับสามารถรับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์ไลฟ์หรือ แอท เจ ดี เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเข้ามารับแนวทางฟุตบอลเนี่ยเต็มๆกันได้เลยซึ่งวันนี้นะครับสองตัวชัวร์หน้าช่องนะครับเราจะไปลุยกันที่ไทยลีกก่อนเลยคู่แรกคู่แรกนะครับไทยลีกวันนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยอ่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เจอกับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดซึ่งสองทีมเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ทั้งคู่ส่วนทรูแบงค็อกเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งส่วน บี จี เนี่ยอยู่อันดับสี่ซึ่งได้บอกเลยว่าอันดับเนี่ยไม่มีความสำคัญเลยเพราะสองทีมเนี่ยเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะอ่าแพ้ชนะเสมอมีโอกาสทั้งคู่ซึ่งเรทวันเนี้ยอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันซึ่งฟอร์มโดยรวมเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกได้ว่าดีทั้งคู่อ่าอาจจะชนะไม่ขาดแต่เป็นบอลทีมที่เน้นผลการแข่งขันทั้งคู่เลยผมมองว่าวันนี้เนี่ย บี จี ยูไนเต็ดเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านแม้ว่าสถิติ head to head เนี่ย True Bangkok เนี่ยจะทำได้ดีกว่าแต่ผมมองว่าวันนี้นะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มเนี่ยกำลังไฉไลเลยมองว่าวันนี้จะเล่นบอลแบบเน้นผลการแข่งขันไม่แพ้อย่างแน่นอนอ่าเต็มที่เสมอวันนี้อยู่ บี จี ยูไนเต็ดนะครับสบายใจได้เลยหนึ่งตัวชัวร์วันนี้ฟุตบอลไทยลีกนะครับยกให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดส่วนฟุตบอลคู่ดึกวันนี้นะครับโอ้โหต้องจัดแล้วครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดฉลองโค้ชใหม่อาโมริมหน่อยนัดแรกเนี่ยในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าแฟนผีหลายๆคนเนี่ย อาจจะ ติดใจสักเท่าไหร่นะแต่ก็มาในศึกยูฟ่าเนี่ยก็สามารถเอาชนะโบโดกิมได้สามต่อสองวันนี้เจอกับเอฟเวอร์ตันอ่าซึ่งเอฟเวอร์ตันนะครับต้องบอกได้ว่า เอฟเวอร์ตันนะครับเป็นทีมที่ ช่วงนี้ฟอร์มห่วยแตกมากอ่าอยู่อันดับสิบห้าของตารางซึ่งผมมองว่าวันนี้นะครับเรทแมนยูเนี่ยเป็นต่อถึงหนึ่งลูกซึ่งผลงานโดยรวมต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยช่วงหลังเนี่ยหลังจากปลดลีกเทนฮากไปแล้วเนี่ยผลงานถือว่าทำได้ดีเลยอ่าผลงานทำได้ดีเลยนะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทีมที่ เสมอเน้นเสมอมากกว่าเลยห้านัดสุดนะครับเสมอไปถึงสามอ่าแพ้หนึ่งชนะหนึ่งซึ่งผมมองว่าวันนี้แมนยูเล่นในบ้านเนี่ยต้องเรียกความมั่นใจและเรทราคาหนึ่งลูกไม่แพงคิดมองแค่ว่าวันนี้แมนยูชนะเนี่ยไม่เสียแน่นอนสำหรับหนึ่งตัวชัวร์วันนี้นะครับยกให้กับแมนเชสเตอร์ซึ่งฟุตบอลยุโรปนะครับไปแมนยูไม่พลาดแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับสองตัวชัวร์หน้าช่องนะครับจัดไปเลยนะครับคู่แรกนะครับให้ไปที่ บี จี ยูไนเต็ด และคู่ที่สองนะครับให้ไปที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีดีแน่นอนครับสำหรับแนวทางเพิ่มเติมก็สามารถกดมารับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วเจอกันในกลุ่มกันต่อนะครับใครที่อยากได้บทวิเคราะห์เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์